หลับแล้วเหรอ
ง่วงนอนมาก
อย่าเพิ่งนอน
ทำไมไม่ให้เขานอนอ่ะ
ทำการบ้านก่อนดิ
ไม่ทำ
เขาไม่ได้เล่นตัวไม่สนใจเขาอ่ะเขาจะหาแฟนใหม่แล้ว
ขอนอนก่อน ง่วงนอนมากเลยอ่ะ
10 นาทีเร็วตื่นมาทำการบ้านก่อนเบบี ตื่นก่อน สวัสดีทุกคนนะครับพบกับปอนนะครับจากช่อง Pondday and Nonny นะครับทุกคนฮะวันนี้นะฮะเดี๋ยวปอนจะมาทำคลิปก่อกวนพี่อานนท์ไม่ให้พี่อานนท์ได้นอนนะฮะทุกคนเป็นกิจกรรมบอกฝันดีก่อนนอนไม่ใช่แบบแกล้งจริงจังอะไรมากมายทุกคนแค่แบบน่ารักน่ารักนะฮะตอนนี้พี่อานนท์ยังทำงานอยู่นะฮะยังไม่กลับมาเนาะอีกประมาณ30 นาทีนะฮะถึงจะกลับมาที่ห้องนะครับวันนี้นะฮะทุกคนปอนจะก่อกวนพี่อานนท์ไม่ให้พี่อานนท์ได้นอนตื่นมาทำการบ้านเนาะเพราะว่าแบบไม่ทำการบ้านมาหลายวันแล้วนะฮะ <laughs> โอเคการบ้านก็เป็นแบบฟิสิกส์เคมีชีวะวิชาเลขนะฮะทุกคนไม่ใช่แบบการบ้านอย่างอื่นไม่ใช่การบ้านอย่างว่านะทุกคนไหมเชื่อไหมเนี่ยเชื่อเหอะนะฮะทุกคนโอเคถ้าใครอยากรู้นะฮะว่าปอนจะทำสำเร็จไหมนะฮะก็ฝากกดไลค์คลิปนี้กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เดากันนะครับว่าปอนจะทำสำเร็จไหมนะฮะแล้วก็ท้ายคลิปเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันนะฮะทุกคนโอเคปอนฝากดูคลิปนี้จนจบด้วยนะทุกคนโอเคตอนนี้คือรอพี่อานนท์กลับมานะฮะแล้วก็ปอนจะปล่อยให้พี่อานนท์อาบน้ำแต่งตัวอะไรเสร็จแล้วก็ให้เขามานอนบนที่นอนนะฮะทุกคนและหลังจากนั้นปอนก็จะเริ่มทำแผนการชั่วร้ายของปอนนะฮะทุกคนโอเคฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ
เพลียจังเลยอ่ะ ทำอะไรเนี่ย
จะนอนแล้วเหรอ
จะนอนแล้วอ่ะง่วงนอนมาก
อย่าเพิ่งนอน
ทำไมไม่ให้เขานอนอ่ะ
ทำการบ้านก่อนดิ
ไม่ทำแล้ว วันนี้ง่วงมากเลยอ่ะเพลียมากเลย ไม่ไหวแล้ว รู้ไหม
ไม่รู้
ทำไมไม่รู้อ่ะ ทำไมไม่สงสารเขาเลย
อะไร
อะไร
ไม่ทำการบ้านมากี่วันแล้ว
อ๋อ
ตัวไม่ทำการบ้านมาเป็นอาทิตย์แล้ว
ทำยังไงล่ะ
ทำการบ้านเลยวันนี้
ทำสิ ทำสิมากอดจุ๊บหอม น่าชื่นใจแล้ว นอนได้แล้ว
อันนี้ไม่ใช่ทำการบ้าน ทำการบ้าน ทำการบ้าน
เหนื่อยแล้วอ่ะ เขาง่วงนอนมากเลยอ่ะ
ก็หลับเลยไป หลับเลย
หลับจริงนะ
อืม
<laughs> ที่หลับเขาเพลีย
ก็หลับเลย
ไม่น้อยใจสิ
หลับดิ
หลับไม่ลงแล้ว ไม่น้อยใจสิ อ๋ออ่อนก่อนอ่อนก่อน อ๋อ
อืม
โอ้ยเชี่ย
ตัวเองนอนไม่ใช่เหรอนอนดิ หลับเลย
นอน นอนจริงแล้วนะ
หลับเลย
นอนจริงแล้วนะ
เออหลับเลยแล้วพรุ่งนี้ไม่ต้องคุยกัน
คุยสิ
ไม่คุย
เขาง่วงอ่ะนอนกล่อมเขาสิ
การบ้านไม่ทำมาเป็นอาทิตย์แล้ว
นอนกล่อมเขาก่อน
ไม่กอมกล่อมก็หลับดิ
ของีบเราแรงแป๊บนึงครับ
เดี๋ยวตัวก็หลับยาว
แป๊บเดียว ไม่ยาว
โอ้ย ไป
อะไร
ทำการบ้าน
ของีบแค่แป๊บเดียวเองก็ไม่ได้อ่ะ
หลับเลยงั้นอ่ะ
งั้นหลับจริงนะ
เออหลับเถอะ เขาไม่ได้เล่นตัวไม่สนใจเขาอ่ะเขาจะหาแฟนใหม่แล้วมาถึงก็ไม่สนใจอะไรสักอย่าง
ไม่บ่นสิ
หลับอยู่นั่นแหละ
ไม่บ่นนะขอนอนนะ
เลิกงานมาก็เอาแต่นอนนอนนอนนั่นแหละ เดี๋ยวเขาจะหาแฟนอีกคนนึง
ไม่เอา
ตัวไม่สนใจเขาอ่ะ
สนใจสิครับ
แล้วทำไมไม่เอาตังค์ให้เขาสักบาทนึง
อย่าบ่นสิ
เอาตังค์มา
น้ำหน่อย มากินน้ำหน่อย
หลับไปเลย หลับเลย
จะไปไหน
ไม่บอก
เข้ามาสิ กลับมาก่อน
หาอะไรทำสนุกสนุกกันดีกว่า
ไม่มีแรงเมื่อกี้ว่าอะไรจะช่วยไม่ใช่เหรอ
ช่วยอะไร
ไม่รู้
เขาไม่ได้พูด
ไม่รู้แหละ
เขาไม่ได้พู
ไม่รู้แหละไม่รู้แหละ
ด
ไม่ไหวแล้วอะเร็ว
เอาเนี่ยดู
ไม่ยังไม่สนใจแล้ว
เนี่ย
ไม่สนใจแล้ว
โอเคสำหรับคลิปนี้ปอนกับนนท์ขอตัวไปก่อนนะคะทุกคนเหนื่อยมาก <laughs> โอเคเหนื่อยมาก โอเคบ๊ายบายทุกคนเจอกันคลิปหน้านะครับ หลับแล้วเหรอ
ง่วงมากเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ง่วงนอน
หิวไหมเนี่ย
ไม่หิวเราจะนอนก่อน
หิวก็ตื่นไปกินข้าวก่อน
นอนก่อน ขอนอนก่อน ง่วงนอนมากเลยอ่ะ
10 นาทีเร็วตื่นมาทำการบ้านก่อนเบบี
ครับ
ตื่นมาเล่นกับเขาก่อน
อย่าเสียงดังสิ
ก็ตื่นมาเล่นกับเขาก่อนไง
อ้าว
เร็ว เบียร์
อะไรเนี่ย เขาง่วงนอนแล้ว อะไรอ่ะ
ตื่นก่อนเร็ว
จะกวนอะไรเนี่ย
ตื่นดี
ขอนอนแป๊บเดียว10 นาทีก็ได้
อืม